ยัง
ยัง เขาทำคลิปกัน
ก่อน
อืม
ก่อนนั่นแหละ
เอาสลับกันนะแม่
เฉพาะกล่องนี้ก็กินขาด
เนี่ย
ก่อน
ดูการแทงสินค้านะครับ
สามสวย
ก็ห้าสามซองหนึ่งเรียง
ข่าวดีครับกรีดลั่นครับ
แอดมิน
กรีดลั่นทุก
กรีดลั่น
จะหลับ
กรีดลั่น
สบายเลยจะหลับแล้ว
ตกลงได้นะ
มัน
ประกาศ
สามารถชงเย็นได้ชงอุ่นได้
กำลังให้นาซาผลิต
รู้แล้วส่งได้
อืม
ชง
เลยอ่ะ ทีคอฟฟี่คาเฟ่
ลมก็แรงนะเนี่ยสบายมาก ยังไม่ตก พอดี ก็บอกกูว่า นอนเด้อ
เตรียมงาน
แล้วก็อย่าให้ตก
ของที่สกินนะคะเปิดตัวสินค้า
เมื่อมันจะดูเต็นท์ในนี้แบบสบายสบาย
ไปปัดไทยเลย
หนึ่งสอง
พี่แอน
โอ้ยส่วนนี้ยก
โจ้ ต่อยต่อย
ตั้งเลย
เงี้ยเลยเนี่ย
เอากลางเลย
โอ้ นกขอ
มันตั้งได้
กลางตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้เนี่ย
ตั้งตรงนี้ไงตั้งตรงนี้ ไม่ตรงนี้เอาไปตั้งที่ลำก่อนไง
ใครรู้ว่าไม่หล่อก็หน่อย
บน
โอมตัวใหม่
โอ้ย
แล้วไปเอาไป
เปิดตัว
ตั้ง
เดี๋ยวไป กล่องมีสองละกรัม
หนึ่งกล่องมีกี่ซอง
10 ซอง15 กรัมครับ
10 ซองหนึ่ง15หนึ่งกล่องขายเพียง310 บาท
ได้
ซื้อเยอะๆนะคะ FC
ไม่ไล่มัน
โอ้โหเปิดกันยิ่งใหญ่เลย
เอา เอา มาเองมาดำเลย จากเองเลยว่ะ
โอ้มาหลายเดี๋ยว
เดี๋ยวมันจะ
เรียกมาดิ มันจะใส่อีก
อ่ะเอาขึ้นมาสามเหรอ ครบสามคืนแล้วบอก
กันมาเนี่ย
เพิ่งเจอกันตั้งแต่
บรรยากาศนะครับก่อนงานนะครับ
ทำงานด้วยโอ้โหทำงานทำงาน
แพ็กเกจสวยมาก
โอ้เรียนไป
สามารถชงได้
พี่หนึ่งสวัสดีครับ
น้ำเย็นแล้ว
แล้วก็น้ำอุ่น
อีกรอบหนึ่งครับ
น้ำอุ่นแล้วก็
สามารถน้ำเย็นชงได้น้ำเย็น
น้ำเย็น
น้ำเย็นและน้ำอุ่น
ปริมาณน้ำแค่นี้ครับไม่ต้องเยอะมากเท่าไหร่
เย็นหรือธรรมดาน้ำธรรมดาไม่ใช่ไม่ใช่เย็นใช่ไหมเดี๋ยวเย็นไปเลย
น้ำอุณหภูมิ
น้ำอุณหภูมิธรรมดาน้ำเย็นก็ได้น้ำเย็นเลย
ได้หมด
น้ำเย็น
FC คอมเมนต์ช่องป้าป้าป้าอย่ามีแปลเหมือนช่องไปบอกเจ้าแล้วนะป้าก็ยังไม่ได้ดูนะ
อ๋อ
เวลากินไปอาการออก
ผมว่าไม่ใช่กาแฟแล้วผมว่า
การมันจะออกกินเป็นอย่างนี้เลย
มันเป็น
ไม่ใช่กาแฟ
ลองกินดู
มันเป็นการ
ไม่ใช่กาแฟละไม่ใช่กาแฟละ
โอ๊ยมาแล้ว
ไม่ใช่กาแฟ
ไปกลางก่อน
ไป
น่าจะกาแฟเม็ดแหละ
จะไปกลางแล้วนะครับ
มาแล้วนะคะ
กาแฟเม็ดแล้วมันกินได้สัตว์
ไปถ่ายเสร็จหมดหรือยังจะได้
นะครับที่นี่ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ
นั้นยกมาเลย
ยก
เก้ากล่องอ่ะเอามาเก้ากล่องนั้นน่ะที่เปิดแล้วไหมยกมาทางกล่องขึ้น
ข่าวดีมาแล้ว
มาดูนะครับ
ไปทุกคน
แอดมินมาแล้ว
ดีใจมากเลย
โอ้โหเดี๋ยวเราขอแบบถ่ายปกสักนิดนึงก่อนอู้สวยงามอยากจะเชื่อ
สวยสวย
ผลิตภัณฑ์ TP Coffee กาแฟที่ชงได้ทั้งเย็นและ
งานเปิดตัวผลิตภัณฑ์นะครับ ทีมแอดมินมาแล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะแล้วก็งานนะครับมาบวงสรวงกันก่อนนะครับ นะครับ งานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ TP Coffee ครับผม ใช้ได้ทั้งน้ำร้อนและน้ำเย็น
ไกลเลยไม่ตื่นก็ซ้ำมาว่ะคนตื่นเที่ยง
ใช่เรื่องอะไรก่อน
ตื่นเช้าตื่นเช้า
ลุงพันธุ์ดูหน่อยลุงพันธุ์ดู
มันยาวเกินเหรอ อ๋อมันยาวเกิน
<laughs>
เรียบร้อยแล้วเต้นบัลเล่ต์อ่ะกำลังลื่นได้อยู่ ลูกลังรองเท้ามันลื่น เดี๋ยวลอยมีผ้ามาเหรอเข้าผ้ามาหรือเปล่า ผ้าอยู่รถตู้เหรอ เดี๋ยวหาแม่มินก่อน ถึงบ้านบัว
มาแล้วไอ้นี่มาแล้ว
ถึงโคกใหญ่ลูกใหญ่
ระหว่างรอบรรยากาศนะครับ การเตรียมความพร้อมนะครับ จะรอผ้าก่อนนะครับ เพื่อปูให้สวยงามนะครับ
ไม่มีเวลานะครับ ตอนนี้ทำงานอยู่ครับ ก็อยากจะไปเหมือนเพื่อนๆนะครับ แต่ ทำงานอยู่ครับ
เดี๋ยวอันนี้ไปไหนไม่ได้ครับ
สร้างปูนไหมเนาะ
เสือรู้สึกว่าชำนาญออกอาวุธบ่อย
แต่เห็นเขาบอกว่าเหล็ก ที่ใช้ค้ำข้างหลังมันยาวเกินไป
เสือออกอาวุธบ่อยนะ
ทำไมเกิดอะไรขึ้นครับ
เฟซบุ๊กอะไรนะ
นั้นก็จะกลายเป็นผู้ชำนาญการพิเศษ
ชอบสี มันเป็นลักษณะชั้นเดียว
ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ FC ฝากผลิตภัณฑ์โอ้โห หล่อมากเลย ข้างข้างเป็นเบ็คแฮม ข้างหลังเป็นโดนัลโดโอ้โห นี่นึกว่า อ้ำพัชรา เอาไม่สุดนะถ้าสุดไม่ได้นะลิขสิทธิ์ ไม่ได้ไม่ได้ โอ้โห สวยจริง สวยจริง
เท่าแม่เลย
โอ้ย โอเคครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ
โอ้โห ป้าย สวยมาก
ใส่ไฟลงพันประมาณไหน ได้
เก็บสคริปต์เลยครับวันนี้ วันนี้ โอ้ยห้าคลิปแล้วยังไม่เสร็จเลยครับ
เริ่มปรุงเริ่มออก เดี๋ยว จะไปเอาอะไรนะเมื่อกี้เอาผ้าขาวม้า เอาป่ะไปเอาผ้าขาวม้า
อ่ะขอบคุณพี่พี่ FC ทุกท่านด้วยนะครับ ฝากชมคลิปย้อนหลังให้ด้วยละกันนะครับอดิศรแฟมิลี่นุกี้แฟมิลี่บอสอนบาดงเหนือ